กลับมาแล้วค่ะ
แบคทีเรียบนพื้นไม่เห็นด้วยตาแต่มาทุกวัน ต้องถูพื้นแบบ 2 in 1 ด้วย Magic Clean Bacteria Killer ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย clean พื้นในขวดเดียว
ว้าว ขนาดใหญ่สุดคุ้ม
Magic Clean clean ง่าย clean ได้ทุกคน
เนสกาแฟอเมริกาโน่ หอมตั้งแต่ฉีกซอง ผสมผสานความลงตัวในแบบคุณ พร้อมให้คุณสัมผัสความเย็น สดชื่น ต้องเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
ว้ายหลบ UV ไม่มิด แต่ปิดมิดชิดได้ ด้วย Biore UV Aqua Rich ที่มี Micro Defense save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน up ผิวดูเด้งสู้ UV ใหม่กันแดดปรับเฉดผิว ดู bright shine ทุก look
ดูเหมือนสะอาด แต่ทำไมคราบพลัคยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลัคไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า 5 เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วย Listerine
ร้อนนี้มาสาดคลื่นความสดชื่นไปกับ Nestle Pure Life โฉมใหม่ สะอาดจนรู้สึกได้ด้วยเทคโนโลยี Intelligent Microfilter กรองละเอียดจาก Nestle Switzerland Nestle Pure Life ทุกหยดสดชื่น ลองเลย
เจอแดดลมยากถึงรู้ว่าผมเสียสระด้วยแชมพูแล้วนะ ไม่พอต้องใช้คู่แพนทีนครีมนวดดุดเคลือบแก้ว โปรวิตามินและคอลลาเจน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น 10 เท่า ผมเงาผิวสวย เพราะแชมพูอย่างเดียวไม่พอ
ทุกปีคนไข้กว่า 10 ล้านคน เลือก BDMS เป็นผู้ให้บริการดูแลและรักษาด้วยความเชื่อมั่นในคุณภาพและความคุ้มค่า บนมาตรฐานการแพทย์ที่เป็นที่ยอมรับเพื่อคุณ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
หยุด แบบบางๆ ซึมซับไม่ดีไม่เอาสกัดคลีนแคร์เหมือนเดิม หนาสามชั้น
เพราะมี Liquid Lock ซึมซับเยี่ยม สะอาดหมดจดด้วย Clean Weave
ไม่เปลี่ยนใจ
ขอลองมั่ง
สกอตคลีนแคร์
3XL